ฮอร์โมนธรรมชาตินะคะ พี่กาฟิลเจอคำถามนี้เยอะมาก วันนี้จะมาไขข้อข้องใจว่าฮอร์โมนธรรมชาติ สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยคืออะไรแล้วดีจริงไหมนะคะ วันนี้มาให้คำตอบกันจ้ะ อันดับแรกต้องแจ้งก่อนค่ะว่าฮอร์โมนธรรมชาติเนี่ยชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจนค่ะ มันจะสกัดมาจากพวกพืชหรือว่าสมุนไพรบางตัวค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ เช่นถั่วเหลืองค่ะ จะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า soy isoflavone ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟโตเอสโตรเจน เมื่อเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะออกฤทธิ์คล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ หลักๆประโยชน์ก็เอามาใช้ทดแทนฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองค่ะ เราจะใช้กันในคนที่เป็นสตรีวัยทองนะคะ หรือว่าคนที่ขาดฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างยี่ห้อนะคะ จะเป็นตัวโปรตีนถั่วเหลืองแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นสารสกัดถั่วเหลืองแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ตัว Pherone Plus ก็ได้ ตัวนี้จะบอกว่าน้องๆขอให้พี่แบบศึกษารายละเอียดมาเยอะมาก เดี๋ยวพี่จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Pherone Plus แล้ว Plus อะไรค่ะ ตัวแรกเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองค่ะ ตัวนี้เป็นไฟโตเอสโตรเจนจากธรรมชาตินะคะ มีคอลลาเจนค่ะที่ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มค่ะ มีวิตามินซี มี zinc ที่ช่วยลดการอักเสบของสิวค่ะ นอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศ ทับทิม เปลือกสน เมล็ดองุ่น พวกนี้ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสค่ะ บรรทัดสุดท้ายยังมีกิงโกะหรือว่าใบแปะก๊วยที่ช่วยเรื่องความจำด้วยค่ะ โดยเราเนี่ยสามารถทานเสริมไปควบคู่กับฮอร์โมนที่เราทานประจำอยู่ได้เลยนะคะ ตัว Pherone Plus นะ แล้วก็อย่าลืมไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนธรรมชาตินะคะ หรือว่าฮอร์โมนสังเคราะห์ พี่ก็แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ตรวจวัดฮอร์โมนเป็นประจำด้วยนะคะ